ชุดนี้ผมขายอยู่ 4,000 แบตเตอรี่2ก้อนพร้อมสายชาร์จประกันทุกกรณีครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับแล้วก็นี่เวลาเปิด นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นฝาสีขาวนะครับ เป็นน้ำมะนาวครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับอันนี้ทดสอบก่อนนะครับเดี๋ยวยังเก็บรหัสอีกทีนึง นี่ครับ สำหรับการใช้งานนะครับไม่ต้องกระแทกนะครับดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าฝาปิดสนิทมันจะไม่เสียงนะครับ ส่วนกรณีที่ว่าใช้ไปแล้ว ตัวยางด้านในมันเกิดสึกจากการใช้งานนะครับ ก็คือ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันบูทขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนยางเองได้เลยครับ สวัสดีครับ สนใจทักมานะครับตัวนี้ 4,000 นะครับแบตเตอรี่2ก้อนพร้อมสายชาร์จประกันทุกกรณีชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเกิดสถานะไฟเป็นไฟสีแดงแบตเตอรี่กำลังชาร์จนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ